Affirmation สิบนาที เพิ่มความมั่นใจ ให้คุณรู้สึกดีพอ คู่ควร และมั่นใจสำหรับทุกวัน ฟังได้ทั้งตอนเช้าและก่อนนอน ฟังและพูดตามในใจ หรือพูดออกเสียงก็ได้ ทุกครั้งที่ฟัง มีอารมณ์ร่วม มีศรัทธา และมีความเชื่อมั่น ฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ฉันเป็นในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมีค่าเพียงพอที่จะได้รับสิ่งดีๆ ฉันมีค่าเพียงพอที่จะได้รับความมั่งคั่ง ฉันมีค่าเพียงพอที่จะได้รับสรรพสิ่งที่อยู่ในจักรวาล รวมทั้งตัวฉันเอง ฉันอยู่บนเส้นทางแห่งการรับรู้ ว่าฉันมีค่าพอที่จะดึงดูดและได้รับทุกสิ่งในชีวิต ฉันรู้จักตัวตนสูงสุดของตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันเชื่อมต่อกับพระเจ้าในตัวฉัน ฉันคือพระเจ้าในตัวฉัน ฉันรักในสิ่งที่ฉันทำ ฉันทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันคิดและลงมือทำ ฉันรับผิดชอบ ฉันเคารพตัวเอง ฉันรักทุกอย่างที่เป็นตัวเอง ฉันมั่นใจฉันดีพอ ฉันยอมรับทุกอย่างที่เป็นตัวเอง ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันเหลือเฟือเพียงพอ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่ง ฉันมีท่าทางที่มั่นใจ ฉันเคลื่อนไหวและพูดอย่างมั่นใจ ฉันยอมรับทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันดีพอและคู่ควรกับสิ่งดีๆบนโลกใบนี้ ฉันมีค่าเพียงพอที่จะได้รับทุกสิ่งดีๆบนโลกใบนี้ ฉันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดมา ฉันเชื่อมั่นพระเจ้าในตัวฉัน ฉันดีพอและคู่ควรกับความสำเร็จ ในทุกขณะของการใช้ชีวิต ฉันดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจ ความมั่นใจก็คือฉัน ฉันทำอะไรก็ดีพอ ฉันสมบูรณ์แบบในตัวของฉันเอง ฉันเป็นในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันเป็นในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมีค่าเพียงพอที่จะได้รับสิ่งดีๆ ฉันมีค่าเพียงพอที่จะได้รับความมั่งคั่ง ฉันมีค่าเพียงพอที่จะได้รับสรรพสิ่งที่อยู่ในจักรวาล รวมทั้งตัวฉันเอง ฉันอยู่บนเส้นทางแห่งการรับรู้ว่าฉันมีค่าพอที่จะดึงดูดและได้รับทุกสิ่งในชีวิต ฉันรู้จักตัวตนสูงสุดของตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันเชื่อมต่อกับพระเจ้าในตัวฉัน ฉันคือพระเจ้าในตัวฉัน ฉันรักในสิ่งที่ฉันทำ ฉันทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันคิดและลงมือทำ ฉันรับผิดชอบ ฉันเคารพตัวเอง ฉันรักทุกอย่างที่เป็นตัวเอง ฉันมั่นใจฉันดีพอ ฉันยอมรับทุกอย่างที่เป็นตัวเอง ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันเหลือเฟือเพียงพอ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่ง ฉันมีท่าทางที่มั่นใจ ฉันเคลื่อนไหวและพูดอย่างมั่นใจ ฉันยอมรับทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันดีพอและคู่ควรกับสิ่งดีๆบนโลกใบนี้ ฉันมีค่าเพียงพอที่จะได้รับทุกสิ่งดีๆบนโลกใบนี้ ฉันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดมา ฉันเชื่อมั่นพระเจ้าในตัวฉัน ฉันดีพอและคู่ควรกับความสำเร็จ ในทุกขณะของการใช้ชีวิต ฉันดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจ ความมั่นใจก็คือฉัน ฉันทำอะไรก็ดีพอ ฉันสมบูรณ์แบบในตัวของฉันเอง ฉันเป็นในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันเป็นในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันมีค่าเพียงพอที่จะได้รับสิ่งดี ฉันมีค่าเพียงพอที่จะได้รับความมั่งคั่ง ฉันมีค่าเพียงพอที่จะได้รับสรรพสิ่งที่อยู่ในจักรวาล รวมทั้งตัวฉันเอง ฉันอยู่บนเส้นทางแห่งการรับรู้ว่าฉันมีค่าพอที่จะดึงดูดและได้รับทุกสิ่งในชีวิต ฉันรู้จักตัวตนสูงสุดของตัวเอง ฉันศรัทธาในตัวเอง ฉันเชื่อมต่อกับพระเจ้าในตัวฉัน ฉันคือพระเจ้าในตัวฉัน ฉันรักในสิ่งที่ฉันทำ ฉันทำในสิ่งที่ฉันรัก ฉันคิดและลงมือทำ ฉันรับผิดชอบ ฉันเคารพตัวเอง ฉันรักทุกอย่างที่เป็นตัวเอง ฉันมั่นใจฉันดีพอ ฉันยอมรับทุกอย่างที่เป็นตัวเอง ฉันรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันเหลือเฟือเพียงพอ ฉันดีพอสำหรับทุกสิ่ง ฉันมีท่าทางที่มั่นใจ ฉันเคลื่อนไหวและพูดอย่างมั่นใจ ฉันยอมรับทุกอย่างที่เป็นฉัน ฉันดีพอและคู่ควรกับสิ่งดีๆบนโลกใบนี้ ฉันมีค่าเพียงพอที่จะได้รับทุกสิ่งดีๆบนโลกใบนี้ ฉันคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เกิดมา ฉันเชื่อมั่นพระเจ้าในตัวฉัน ฉันดีพอและคู่ควรกับความสำเร็จ ในทุกขณะของการใช้ชีวิต ฉันดำเนินชีวิตด้วยความมั่นใจ ความมั่นใจก็คือฉัน ฉันทำอะไรก็ดีพอ ฉันสมบูรณ์แบบในตัวของฉันเอง ฉันเป็นในสิ่งที่ฉันเป็น